สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่พัทยาแล้ว แต่ว่าตอนนี้กำลังหารถไฟอยู่
ใช่
ใช่ไหมเออ
ร้อนมาก
ร้อนมาก แดดร้อนมาก ไปดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่า โอเค ตอนนี้นะคะ
นี่คนแรกพี่ชูพี่ชู
พี่ชูนะคะ ตอนนี้กำลังจะจะหลับไปแล้ว
เขาไม่ค่ะ
ต่อไป พี่ซีค่ะพี่ซี ตอนนี้เป็นไงบ้างคะแดดร้อนไหมคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ เราอยู่พัทยาเหนือครับ
พัทยา
พัทยาเหนือ ตอนนี้ เอ่อร้อนมาก
เอาจริงเหรออยู่ร้อนมากใช่
ร้อนมากแต่หารถไฟไม่ได้ นี่เรา ไปพัทยาไหนวะ
ไปพัทยาเหนือกลางกลางพัทยากลางกลางกลาง
กลาง กลาง เราแม่งลงพัทยาเหนือ เหี้ย
มันคือ มันคือความผิดของพี่นั่นเองนะคะพี่ซี
ก็เหี้ย
อ่าโอเคแล้วมึงยืนเที่ยวทำไมอ่ะเป็นไงบ้างคะเตย
ร้อน
ร้อนมากใช่ไหมแล้วเมื่อไรเราได้อีก feel หนึ่งไอ้พวกที่ไม่มาก็ช่างมันไปสมหน้ามันนี่ก็จัดเต็มเลยทีเดียว
หน้า
นี่ก็เตรียมพร้อมเปิดหมวกแล้วใช่ไหมคะ
ไปรถอารอรถอาอยู่
เราไปรถอาใส่กันไหมคะ
รอรถอาอยู่
โอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะหารถไฟแล้ว เดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีนะคะ ตอนนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย